สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตู้นี้นะครับ ตู้นี้จะเป็นไม้ไซส์กระถาง5 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะครับ น้ำเมืองนนท์แผงใบกลมตัวนี้ไปที่650 บาทครับ อันนี้เป็นสีธรรมราชครับ สีธรรมราชเอาไปที่350 บาทนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ หนึ่งเดียวเอาไปที่300 บาทนะครับ อันนี้เป็นขมิ้นตองอ่อนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปที่350ครับ ขมิ้นตองอ่อนนะ อันนี้เป็นมาคอนะครับ เป็นไม้ใบกลมด่างป้ายนะครับ มาคอ ตัวนี้ก็ไปที่300ครับ มาคอนะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้แมงมุมนะครับ ไอ้แมงมุมก็ไปที่300 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต่านินจานะครับ เต่านินจาก็ไปที่300 บาท อันนี้จะเป็น แสงทองคำแผงนะครับ นี่เขาจะแผงมาแบบนี้นะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ น่าจะใกล้มีหัวใกล้ผ่าได้แล้วนะครับ แสงทองคำต้นนี้ไปที่300 บาทนะครับ เป็นตัวแผงนะ แสงทองคำ ตัวนี้เป็นเทพการเวลานะครับ ตัวนี้เอาไปที่200 บาท อันนี้เป็น เสน่ห์เมืองราชนะครับ เป็นตัวแผงนะครับ ใส่ใหญ่ๆนะ เสน่ห์เมืองราชแผงกัดด่างขาวมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไปที่250 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะครับ เสน่ห์เมืองราชนะ ตัวนี้เป็นมณีเมธานะครับ กำลังกัดลายนะ ตัวนี้เอาไปที่80 บาทนะครับ ไม้กระถาง5 นิ้วนะครับ มณีเมธา อันนี้จะเป็น เกาะเกร็ดแผงนะครับ แผงด่างแดงต้นนี้เอาไปที่80 บาทนะครับ ไม้กระถาง5 นิ้วนะ สุดเอื้อมพอดี อันนี้จะเป็นกิติมาศกระถาง5 นิ้วก็ไปที่80 บาทนะครับ ตัวนี้มีประมาณนี้นะครับ ชมตู้กันต่อนะ เรามาชมตู้นี้กันต่อนะครับ จะเป็นไม้ไซส์กระถาง4 นิ้วนะ เดี๋ยวดูมีต้นอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นผู้เฒ่าจันทานะครับ เอาไปที่40 บาทครับผู้เฒ่าจันทา ต้นนี้เป็นแรมจันนะครับ แรมจันก็ไปที่300 บาทนะครับ ยังเป็นไม้ที่ยังแพงอยู่นะครับแรมจันจำนวนน้อยครับ อันนี้เป็นม่วงเจริญนะครับม่วงเจริญก็เป็นไม้ หายากนะครับเวลากัดสีเต็มที่เขาจะม่วงเลยนะ ม่วงเจริญต้นนี้เอาไปที่70 บาทนะครับไม้อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะ ม่วงเจริญ อันนี้เป็นบังเกิดเกล้านะครับบังเกิดเกล้าไปที่50 บาท อันนี้จะเป็นเทวาอภิรักษ์นะครับ ไม้ดังเหลืองเทวาอภิรักษ์เอาไปที่70 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นฉัตรทินกรนะครับฉัตรทินกรเอาไปที่40 บาท ผมจะหยิบไม่ทุกกระถางนะครับดูว่ากระถางไหน ไซส์โตแข็งแรงถึงจะหยิบขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าแผงนะ ศิลาไปที่50 บาทครับศิลาหุ้มทอง อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะทองอำไพนะครับตัวนี้เอาไปที่50 บาทนะครับทองอำไพ ตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม้ยังไม่โตเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ กลับมาชมตู้นี้กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น ลูกไม้ด่างลายอึ่งนะครับ เขาจะเป็นด่างอึ่งขาวแบบนี้นะ ลายอึ่งขาวๆนะครับ ตัวนี้ด่างมาสวยๆครับเอาไปที่70 บาทนะครับ มณีเมธากระถาง4 นิ้วนะครับ ตัวนี้เอาไปที่50 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างลายอึ่งนะครับตัวนี้มีหลากสีนะครับ เอาไปที่50 บาทนะครับ นกยุงลำแพนนะครับนกยุงลำแพนเอาไปที่40 บาท ดาริกานะครับดาริกาก็40 บาท พรพุทธะนะครับตัวนี้ก็สวยๆเลยพรพุทธะเอาไปที่30 บาทแล้วกันนะครับพรพุทธะ อันนี้เป็น พ่อค้าลืมชื่อนะ ตัวนี้ชื่ออะไรเนาะเอาไปที่50 บาทนะครับเดี๋ยวทักถามชื่อพ่อค้าอีกทีนะครับต้นนี้พ่อค้าลืมชื่อจริงๆ นี่ก็จะเป็นศิลามทองแผงหนึ่งต้นนะครับ สวยๆแล้วตัวนี้ก็ไปที่50 บาท อันนี้เป็นทองสยามแผงนะครับ ทองสยามก็ไปที่50 บาทนะครับแผงด่างมาสวยๆเลยนะ อันนี้เป็นพิชชมพูนะครับกระถาง4 นิ้วก็ไปที่50 บาท อันนี้เป็น เทพบุตรนะครับเทพบุตรด่างนะด่างชมพูมาแล้วนะครับต้นนี้ เทพบุตรเอาไปที่80 บาทนะครับ ลูกไม้ด่างป้ายนะครับต้นนี้ด่างป้ายมาทุกใบเลยเอาไปที่120 บาทนะครับ ป้ายมาสวยๆนะ ดารานพรัตน์ครับเอาไปที่30 บาท นี้กันบ้างครับ อันนี้เป็นอึ่งไข่นะครับอึ่งไข่ใบกลมๆนะตัวนี้เอาไปที่120 บาทนะครับอึ่งไข่นะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดใบกลมนะครับชั้นใบดกๆเลยนะไม้เมล็ด ตัวนี้ก็แบ่งไปที่50 บาทนะครับลูกไม้เมล็ดนะ ใบกลมๆนะครับ นี่ก็ลูกไม้เมล็ดนะครับด่างนะครับต้นนี้ ก็ไปที่50 บาทนะครับลูกไม้เมล็ดนะ ฝักเดียวกันครับ อันนี้เป็น อะไรนะ สาวสายใหม่ครับพ่อค้านึกนานเลย สาวสายใหม่เอาไปที่120 บาทนะครับ ดาราลายไฟนะครับดาราลายไฟเอาไปที่50 บาท อันนี้ก็จะเป็นกาคาบพริกนะครับกาคาบพริกเอาไปที่50 บาท ตัวนี้อยู่ อันนี้เป็น ลูกไม้ด่างใบกลมนะครับ ตัวนี้กลมเขาจะด่างชมพูขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เปิดด่างทุกใบนะครับ ตัวนี้เอาไปที่80 บาทนะครับ ลูกไม้ใบกลมนะ อันนี้เป็นถ้วยฟูนะครับถ้วยฟูน่าจะแผงๆนะต้นนี้ เอาไปที่ ถ้วยฟูไปที่300 บาทนะครับสวยๆเลย ลูกไม้ด่างใบกลมชมพูอีกหนึ่งกระถางนะครับตัวนี้ก็ไปที่80 บาทนะสวยๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นต่ออีกนิดหน่อยนะครับ ครับมาดูตู้นี้กันอีกสักหนึ่งตู้นะครับ คำนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์นะหน้าเข้มๆเลยไปที่30 บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ ลูกไม้เมล็ดนะต้นนี้เอาไปที่50 บาทนะครับลูกไม้เมล็ดใบกลมนะ นี่เป็นเจ้าสาวนะครับนี่ใบใหม่มาเขาป้ายนะครับไม่หลุดนะ เจ้าสาวไปที่40 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นศาสตรามหาเทพนะครับกระถาง4 นิ้ว เอาไปที่50 บาทนะครับลายนี้ศาสตรามหาเทพ มีอยู่กระถางเดียวนะครับศาสตรา หมดแล้วครับ นี่เป็นลูกไม้เมล็ดกัดลายมาแบบนี้นะครับ ลูกไม้เมล็ดกัดสีแบบนี้เอาไปที่30 บาทนะครับ กัดชมพู นี่ใบใหม่เขานะกัดชมพูมาสว่างๆแล้วนะ30 บาท อันนี้ก็อสงไขยนะครับ อสงไขยเอาไปที่40 บาทนะครับ อันนี้จะเป็น เศรษฐีปีฉลูนะครับตัวนี้ด่างมาทุกใบนะ ใบนี้ก็จะทิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวดึงออกเลย ปีฉลูไปที่50 บาทนะครับไซโตแล้วนะต้นนี้เศรษฐีปีฉลูนะครับด่างสวยๆเลย สีเลือกงามครับสีเลือกงามต้นนี้เอาไปที่40 บาทนะครับนี่สีเลือกงามด่างเหลือง เหลืองเข้าสวยนะครับสีเลือกงาม อันนี้ก็เป็นไม้หน้าชมพูนะครับหนุมานคลองเมืองนะ หนุมานคลองเมืองเอาไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับกัดเม็ดสีแจ่มๆนะใบเขาจะออก เกือบจะม้วนเหมือนกันแต่ยังไม่ม้วนนะครับลูกไม้เมล็ดกัดสีแจ่มๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เอาไปที่40 บาทนะครับไม้เมล็ดนะครับเอาไปเลี้ยงลุ้นดูได้นะ อันนี้เป็นกำปั่นทองนะครับตัวนี้ไม่ด่างนะแต่ว่าเขากัดชมพูมาหวานๆเลยนะ กำปั่นทองเอาไปที่30 บาทนะครับเป็นต้นลุ้นด่างแต่ว่ากัดชมพูสวยอยู่ครับ อันนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับต้นนี้ก็ด่างทุกใบเลยนะทองล้นฟ้า เอาไปที่40 บาทนะครับทองล้นฟ้าสวยๆเลย อันนี้เป็นทวิภพแยกหน่อนะครับ เป็นบอนกาบขนนกสวยๆเลยนะไซส์กระถาง5 นิ้วล้นๆเลยนะครับทวิภพ เอาไปที่80 บาทนะครับ ตู้นี้มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตู้กันต่อนะครับ กลับมาดูตู้นี้กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นจันทลิกานะครับกระถาง5 นิ้วล้นๆนะ จันทลิกาไปที่150 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผีตาโขนนะครับเอาไปที่200 บาทนะครับไซส์ใหญ่ๆ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณแผงใบกลมนะครับ กระถาง5 นิ้วต้นนี้เอาไปที่200 บาทนะครับเศรษฐีสุพรรณแผงนะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบกลมกระถาง6 นิ้วนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดนะ ใบกลมด่างมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไปที่150 บาทแล้วกันครับลูกไม้เมล็ดใบกลมนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ปีศาจแดงนะครับเป็นไม้ใบเงาๆเลยนะ เอาไปที่100นะครับลูกไม้ปีศาจแดงสวยๆเลยนะ เอาไปที่100 บาทพอครับ อันนี้ก็จะเป็นเรนูนครต้นนี้คือสวยมากเอาไปที่100 บาทนะครับเรนู ไซส์โตแล้วครับ อันนี้จะเป็นสวงอีสานนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ไซส์แบบล้น5 นิ้วมากๆไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้เลยนะครับต้นนี้ เอาไปที่ เลนไอ สวงอีสานเอาไปที่120 บาทนะครับต้นนี้ ให้ไปเบาๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับนี่ติดด่างมาแบบนี้นะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะครับลูกไม้เมล็ด เริ่มเปิดด่างขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาไปที่100 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเพิงพระนารายณ์นะครับไม้กระดูกม่วงๆนะ ตัวนี้เอาไปที่50 บาทครับเพิงพระนารายณ์ เดี๋ยวพาไปดูตู้กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ มาดูตู้นี้กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ นี้เป็นออปติมัสนะครับ ออปติมัสเอาไปที่250นะครับ กระถาง5นิ้วครึ่งนะ นี่มี2กระถางนะครับสวยๆเลย250 บาท นี่ก็จะเป็นเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ก็ไปที่250 บาทนะ พวกนี้จะเป็น มอนเทเล่นะครับ อันนี้เป็นตัวแผงนะครับของมอนเทเล่ จีนสั่งจองไว้ครับจำนวนยังไม่พอให้เขาเลยเนาะยังไม่ได้ส่งเลยครับ ยังทำจำนวนให้เขาไม่ครบนะครับ ก็เลยมาโชว์ไว้ก่อนครับไม่พอ อันนี้เป็น เดชใช้สีนะครับ ตัวนี้ไซส์แบบบิ๊กบึ้มเลยนะ อยู่ในกระถาง6นิ้วล้นมากๆแล้วนะครับ เดชใช้สีเอาไปที่350นะครับตัวนี้ ว่าไม้ใกล้มีหัวแล้วครับ ลูกไม้เมล็ดใบหอกด่างลายๆแบบนี้นะครับตัวนี้เอาไปที่150 บาทนะ อันนี้เป็นมิ่งมนตานะครับ เป็นตัวมิ่งป้ายออกใบ ป้อมๆนะครับ ตัวนี้เอาไปที่900 บาทนะครับ มิ่งมนตาสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงนะครับ ผ่าแผงมาหวานๆเลยนะ ไม่แน่ใจผ่าแผงจากต้นไหนนะครับ เพราะไม้ผ่ารวมกัน สวยๆครับเอาไปที่200 บาทนะครับ ไม้ผ่าแผงนะ ตัวนี้ก็ชมพูหวานๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากเอาไปที่ ขอ300นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ผ่าแผงครับ ผมไม่รู้ว่าแผงจากต้นไหนเขารวมกันนะครับ เขาแผงมาก็จะจำหน้าไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นรัตนเทพนะครับ ตัวนี้ก็ด่างมาโหดๆนะรัตนเทพ เอาไปที่100 บาทนะครับ รัตนเทพอยู่ในกระถาง5นิ้วนะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดเดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับลองทำจำนวนกัน เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งตู้นะครับ กลับมาดูตู้นี้กันต่อนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นแดงอันดานะครับ ตัวนี้ด่างมาสวยๆเลยนะแดงอันดา เอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างป้ายนะครับ ด่างป้ายน้ำตาลแบบนี้นะ เอาไปที่50 บาทครับ อันนี้มณีเมขลาแผงนะครับ แผงเขียวป้ายแดงแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นไม้ผ่าแผงของมณีเมขลานะครับ เป็นต้นแรกเลยครับ ต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะ แบ่งเป็นต้นแรกเลยครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับต้นนี้เอาไปที่40 บาทนะ แผงใบเขาจะออกแปลกๆนะครับต้นนี้40 บาทนะ ต้นนี้ดีกว่า อันนี้เป็นพรเวสสุวรรณนะครับ เป็นไม้ป้ายนะครับพรเวสสุวรรณเอาไปที่100 บาทนะครับ นี่ก็แม่ฟ้าหลวงนะครับไซส์กระถาง4 นิ้วนะ ก็ยังไม่โตล้นกระถางเท่าไหร่นะครับเอาไปที่50 บาทนะครับแม่ฟ้าหลวง นี่เป็นเพชรบ้านปทุมนะครับเป็นไม้ ป้ายสวยๆนะครับเพชรบ้านปทุมเอาไปที่50 บาทนะครับ อันนี้ก็เมืองนครชุมนะครับมาเป็นพุ่มเลยนะตัวนี้มี2ต้นในหนึ่งกระถางนะครับ เมืองนครชุมเอาไปที่50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล็อกสตาร์นะครับเป็นไม้ด่างม่วงนะล็อกสตาร์ด่างมาประมาณนี้นะครับตัวนี้ เอาไปที่100 บาทนะครับ ล็อกสตาร์เป็นไม้ ทำยากหนึ่งตัวครับจำนวนน้อยนะครับล็อกสตาร์ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างป้ายชมพูนะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ๆด้วยอยู่ในกระถาง4นะ เป็นไม้มีหัวแล้วนะครับเริ่มมีหัวแล้วนะ เอาไปที่80 บาทนะครับลูกไม้ด่างป้ายชมพูหวานนะครับ เอา80 บาท ครับวันนี้ก็20 นาทีแล้วนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็ จะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่50 บาทครับ ก็ สะดวกโอนก็50หรือว่าสะดวกเก็บเงินปลายทางก็50 บาทเท่ากันนะครับ ครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ